อืม
หน่วยใหญ่แห้งเลยครับ ครับ หน่วยใหญ่แห้งเลย เท่ากับฝ่ามือผมเลยครับ
สวัสดีค่ะทุกคน
สวัสดีครับ
กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องพากินพาแซ่บ MT Channel
ครับผม
มื้อนี้นะคะ ทุกคนเฮามาเล่นกับพี่ชายเนาะค่ะขอต้อนรับพี่บ่าวแดงค่ะ ชื่อช่องอะไรคะพี่
บ่าวแดงแซบนัวครับผมพอดีมีโอกาสน้องเพิ่นมาเล่นน้ำนะครับผมมื้อนี้
ค่ะ มาเล่นนำพี่เนาะค่ะ แบบว่าเป็นรุ่นพี่ของหมวยแบบว่าถามงานกันเนาะค่ะ
ครับ
มาแถวนี้ก็เลยแบบแวะมาหาเพิ่นนะคะ
ครับ
พอดีทักถามเพิ่นอยู่ว่าแบบ เออพี่ว่างไหม
ก็พอดีว่างพอดีครับ
บอก
พอดีน้องเพิ่นก็เลยแวะมาเล่นน้ำนะครับผมก็ยินดียินดีที่ได้รู้จักกันกับน้องเพิ่นนะครับผมว่าเพิ่นเอาหอยมาฝากมีแต่หน่วยใหญ่ๆเลยครับ
ค่ะ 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 ก็เลยจัดเมนูหอยนางรมสุราษฎร์ธานีเนาะค่ะ อันนี้เป็นไซส์จัมโบ้นะคะ ไซส์จัมโบ้แล้วก็เป็นไซส์ เอ็กซ์ เอ็กซ์ แอล จัดมาแบบจัดหนักมาก จัดหนักจัดเต็มนะคะ มาหาพี่ชาย ดาว TikTok เด้ต้องจัดเต็ม นี่เนาะ
ครับมีกระถินแล้วก็มะละและดิดครับผม
กระถิน อ่ะฮะมันมันมันขาดบ่ได้นะหยอดกระถิน
ครับ
มาจัดแซ่บๆน้ำกันจ้ะ จัดเลยพี่
เอาเลยบ่
เอาเลยจ้ะ
<laughs> พวกเขากินอย่างไรวะเนี่ยเขากินอย่างไรเนาะ
ให้ให้แขกรับเชิญก่อน ให้เกียรติให้เกียรติ ใส่สามอย่างเลยค่ะ
ใส่สามอย่างเลยบ่มาครับพี่น้องแซ่บๆน้องกัน
อือฮึ เดี๋ยวเมย์จะกินไซส์แบบจัมโบ้ก่อน
โอ้ครั้งแรกของเบาแดงเลยนะเนี่ยที่ได้กินแบบนี้ครับ
เหมือนกันแบบบ่เคยกินแบบตัวใหญ่ปานนี้
มันหน่วยใหญ่แห้งเลยครับพี่น้องอู้คุณน่ะ
อืม โอ้
โอ้เสียวเข่าอย่างไรเนาะ
ขออนุญาต เอฟ ซี ผีบ่าวแดงด้วยจ้ะ มาหาผีชายด้วยค่ะ
โอ้ดอนใหญ่แห้งเลยดิเอากิน
หืม จัดไปพี่
อืม
จัดไปเลย อือหืออุ้ยใหญ่มาก
อืมหวานหวาน
เดี๋ยวคำใหญ่แห้ง อืม
หน่วยใหญ่แห้งเลยครับ
อืม อืม หวานมาก เป็นตรงไหนแบบบ่
แซ่บเลยหวานหวานครับหน่วยใหญ่แห้งเลยดิเท่ากับฝ่ามือผมเลยครับ
อืมมะระปลอมขาดไม่ได้
ที่มาที่ไปของมะระปลอมนี่คืออหย่าง
เขาบอกว่า กินแบบง่ายคือขนม มันเป็นของปลอมบ่เขาบอกสิเขาก็ไม่ก็เลยเอิ่นตามเขานะ
อ๋อ อ๋อกินง่ายคือขนม
อือฮึ
อืม มาครับพี่น้องแซ่บๆน้องกันครับหวานหวาน
อืม อวบแห้งจ้ะ อวบมากอวบเหมือนคนกิน เขินได้นี่
เขินอ้ายกับเขินคือกัน
เอ้ยได้ยินข่าวว่าแบบ มีแต่แบบผู้สาวมาออกช่อง เสน่ห์แรงไอ้นี่
น้องครับน้องผมมาเล่นน้ำ
จ้ะ เดี๋ยว ต้องแก้ตัวให้พี่เขาก่อนนะคะเดี๋ยว เอฟ ซี เพิ่นจะเข้าใจผิดเนาะ อืม อืม
น้ำจิ้มกระแซ่บเนาะ
อืม
ไปได้ครับรถมาไก่ปะ
ไกล พอดีแบบมีหมู่อยู่นี่ไงก็เลยแบบว่า เออถือว่ามาเที่ยวหาหมู่นำสิ
อืมหน่วยใหญ่แฮงครับ หน่วยใหญ่ใหญ่
มากกะลุ้นคือกันแต่ว่าแบบ พี่เพิ่นจะว่างบ่เนาะค่ะเพิ่นเฮ็ดงานประจำเนาะค่ะ พอดีเลยโชคดีแฮง อืม อุ้ยแบบ อันนี้ X เอ็กซ์ แอล นะคะ ใหญ่มาก
หน่วยใหญ่แฮง
กะสิเปื้อนในจักหน่อยเด้อจากคลิปนี้
หวานหวาน เพิ่งเคยได้กินนะนี่ อ้ายก็บ่เคยได้กินจักเทื่อก็แต่เฮ็ดคลิปมา
อือฮึ
ก็แต่เฮ็ดคลิปมาครับพี่น้องบ่เคยได้กินจักเทื่อ <laughs> ครั้งแรกคือกันครับ อืม
มาทะเลไงก็แบบต้องกินของทะเล ตอนแรกพี่เพิ่นก็ถามอยู่แต่ว่าเออหมวยมาจะกินอะไร ก็เลยบอกว่าขอกินซอยจุเดี๋ยวบอเพราะว่าช่องมันมาแบบสายซอยจุอะไรอย่างเงี้ย
มาลาปลอมหมดเลย
กินดิ เม็ดมันอ่อนอยู่ อืม แซ่บแห้งจ้ะ หวานมากสดมาก
มาแซ่บๆน้องกันครับ หน่วยใหญ่แห้งครับ
เท่ามือเลย
ใหญ่แห้งเลยครับ
บอกบ่ออกเลยจ้ะแบบ เคินนะ มุมนี้แซวพี่เพิ่นจะซื้อด้วยจ้ะ
ไอ้ก็เขินคือกันนายกันนะ
ปกติไม่พูดเยอะอยู่ได้ในคลิป
เราเอารุ่นจัมโบ้เนี่ย
โอ้
น้องมวยบอกมาหาไอ้คือสิบ่ได้กินดอก
จัดไปเลย โอ้ยอยู่ไก่ทะเลป่านนี้
บ่มีบ่ได้ไปทะเลจักเถื่ออยู่ใกล้ทะเลกะครับพี่น้องเฮ็ดแต่งานครับพี่น้องได้กินแต่มกหน่อไม้อะนะครับมกป่าบ้านเฮาอะนะ
มองงานหมวยมาทะเลกับแบบต้องกินทะเลกลับบ้านก็คือสิได้กินแต่อาหารพื้นบ้านคือกันจ้ะ อืม อืม
แรดิชกรอบกรอบครับ
สดมาก ไผมาแถวนี้ก็แบบว่า สั่งแม่ค้าได้ด้วยจ้ะ หอยนางรมสุราษฎร์ธานี บายจีดา พูดพูดชื่อให้เพิ่นก่อนนะ เพราะว่าเพิ่นลดค่าส่งให้เมื่อกี้ แม่ค้าใจดีมาก เอาจัดเลยค่ะ แบบมาหาโดยเฉพาะที่นี่แบบว่ามาหาดาวติ๊กต็อกนะจ๊ะ เป็นพี่ชายมวยเนาะ
โอ้หน่วยใหญ่แฮง ว้าโถ
กินได้บ่หลายเด้แบบ มันมันอิ่มนะหอยนางรมอ่ะ
มันหน่วยใหญ่ครับพี่น้องบ่แปลกใจดอกที่อิ่มไว้ <laughs> มันใหญ่แฮงเลยครับป้าโถ คุณนะหวานหวานครับ
แซ่บๆน้ำกันค่ะ อืม
อืม
ปกติหมวยจะกินสดรวดกว่านี้นะ เพลินนะ <laughs>
อ้ายก็เขินคือกัน <laughs> ตัวจริงน้องเพิ่นงามงามครับ
สวยแต่ในรูป สวยเป็นบางวัน
เอาไหม
เสียสละให้
ลาเลยครับ
เชื่อแรกว่ามันหมอ
เทื่อแรก
จัดไปพี่
แม่นน้องมวยบ่มาหาก็คือสิบ่ได้กินหรอกอ้าย
โอ้ยไม่ใช่หรอก
ผู้ครั้งแรกครับ
อร่อยอ่ะ
หน่วยใหญ่ๆ
ขอซดกินอันนี้หน่อย
โอ้โห
อืม อร่อยมาก หวาน เห็นแต่เขาว่าหวานจ่วยๆ อันนี้เราจะหวานจ่วยๆ อืม
หวานครับครับ
อร่อยมาก เป็นไงบ้าง ครั้งแรกความรู้สึก
แซ่บ
หืม
<laughs> บัดนี้อ้ายติดใจครับสิไปหาซื้อใส่นอกมาเถอะ
อ่ะ สั่ง เอากะกะนี่เด้อยู่นี่ไกลๆมันบ่
อืม อยู่ใกล้ๆเพิ่นอยู่
อือฮึโอเคค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้เนาะ หอยนางรมยักษ์ไซส์จัมโบ้แล้วก็ไซส์ เอ็กซ์ เอ็กซ์ แอล นะคะ ของหอยนางรมสุราษฎร์ธานีเนาะ หวานแห้งเนาะจ้ะสดสดแห้งจ้ะ
หวานหวาน แซ่บครับ
ค่ะ กะมีโอกาสมาเล่นผ่านมาแถวแบบไกลๆพี่ชายเนาะค่ะกะแวะมาเล่นนำเพิ่น
ก็ดีใจผมก็ที่น้องนุ่งเพิ่นแวะมาหานะครับก็ยินดีต้อนรับนะครับผมดีใจแฮงตื่นเต้นคือกันครับตื่นเต้นในเรีย
ค่ะ ค่ะมวยก็ตื่นเต้นคือกันดาว TikTok ไง ได้มาเจอตัวจริงนะคะ ทุกคนก็ดีใจนะคะ พี่เขาก็ต้อนรับดีมากเนาะต้อนรับดีแห้งจ้ะค่ะสำหรับคลิปนี้เนาะค่ะมวยกะฝากไว้ซ้ำนี้เนาะค่ะ ก็ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ทุกๆการติดตามแล้วก็ทุกๆกำลังใจนะคะ ขอบคุณหลายๆด้วยจ้าแล้วก็ฝากช่องพี่พี่ชายหมวยในด้วยค่ะ ช่อง
บ่าวแดงแซ่บนัวครับผม
ค่ะแล้วก็ช่องหมวยนะคะ พากินพาแซบ MT Channel กะฝากเป็นกำลังใจเนาะกดไลค์กดแชร์กดติดตามสำหรับมื้อนี้ไปแล้วเด้อค่ะ บ๊ายบาย